สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงใส่ปุ๋ย ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด กระตุ้นการติดดอกไล่แมลง ก็จะมีถ่านนะคะถ่านที่เราหุงต้มนี้แหละค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีเปลือกไข่ แล้วก็จะมีผงชูรสค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เราก็จะมาดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาบดเปลือกไข่ของเราก่อนค่ะ ส่วนเปลือกไข่นะคะ เราใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ตากแดดให้แห้งก่อนนะคะ ใส่ถุงแล้วเราก็บดเนาะ ค้อนทุบให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็เราก็เอาเทใส่ภาชนะ ไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราก็ใช้ถ่านนะคะ ถ่านนี้เราก็จะมาทุบเหมือนกันค่ะ เราก็จะใช้ถุงซ้อนกัน หลายๆถุงเนาะ เพราะว่าเราจะใช้ค้อนทุบแบบนี้นะคะ หรือท่านผู้ชมจะใช้บดแบบอื่นก็ได้เหมือนกันเนาะ ตามสะดวกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทผงถ่านของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยในเปลือกไข่เนาะ เราก็จะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เอาใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เกลือนะคะ 1ช้อนชาค่ะ นี่ยายปังก็เทลงไปแล้วบ้างเนาะ นะคะ เอาใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดี ไม่ว่าจะเป็นผงถ่านนะคะ เปลือกไข่บด ผงชูรส แล้วก็เกลือนะคะ มีธาตุอาหารมากมายเลยนะคะ เราก็จะมาโรยใส่พืชผักของเรา ใส่ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวหรือว่ามะเขือนะคะ ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็เร่งการติดดอกติดผล อันนี้ต้นมะเขือนะคะยายปังใช้บำรุงเนี่ยค่ะ
เราก็
อาทิตย์ละ1ครั้ง ต้นใหญ่ต้นเล็กแล้วแต่เรากะเอานะคะ 2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ป้องกันแมลงทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะ ในผงถ่านเนาะ เราก็ใช้น้ำลดตามเลยค่ะ มะเขือนะคะ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ กระตุ้นการติดดอกติดผล ลำต้นแข็งแรงนะคะ ลองทำใช้ดูค่ะ สูตรง่ายๆ หาได้ง่ายๆ จากในครัวของเรานะคะ ทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงาม ลำต้นแข็งแรง เร่งการติดดอกติดผล ลองทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ